SAM FC ช่อง YouTube ขอมาครับ หุ้นอะไรวะ ผมไม่ค่อยได้เห็นเลย ดูภาพใหญ่ก่อนครับ ภาพใหญ่มองไม่เห็นดู quarter เลยแล้วกัน SAM เข้าตลาดมาทำแนวรับอยู่ 2.66 ขึ้นไป ทำไฮสูงสุดอยู่ 10 บาท โอ้โห สร้างดอยซะสูงเลย ปรับฐานปี 2008 ครับ 46 สตางค์ จากนั้นทำไฮสูงสุดอยู่ 3 บาท 76 สตางค์ ไม่เห็น 10 บาทอีกเลย ปรับฐาน circuit breaker อยู่ 18 สตางค์ งั้นเอากรอบ 3.76 กับ 18 สตางค์ ตีเส้นเทนเส้นกดวิชาเดิมมาครับ ตีให้มันมาใกล้ 18 สตางค์นะ นี่ครับ ปรับเป็น day ดูข้างบนมันตรงหรือเปล่า ข้างบนไม่ตรง ปรับปุ๊บนะครับ ย้อนกลับไปดูราคาปัจจุบัน SAM ไม่ทราบว่า FC ถือทุนเท่าไหร่ครับ แต่ตอนนี้กลับขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันเหนือ 0.47 เหนือเส้น 200 วันครับ แต่เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าไอ้ SAM เนี่ย ประมาณ 25 สตางค์ 30 สตางค์กลับเป็นขาขึ้นแล้วครับ เส้น 200 วันบอกว่าไม่ได้ มันต้องประมาณ 35-40 ตังค์นะครับ ถึงจะกลับเป็นขาขึ้นครับ ตอนนี้ก็เริ่มย่อตัว เราจะสะสมหุ้นตอนย่อหรือหุ้นตอนขึ้น ถ้าเรามองตัวนี้เป็นหุ้นที่ดี ถูกไหม แนวรับแรกอยู่ 67 สตางค์ แนวรับที่2อยู่ 57 สตางค์ ไม่ควรหลุดครับ มีแนวรับแรกตรงนี้ด้วยครับ แนวรับแรกอยู่ 75 สตางค์โห แต่ราคาปัจจุบันเราอยู่ 76 สตางค์ครับ ถ้าหลุดก็คงไม่แปลกนะ แนวต้านแรกอยู่ 85 สตางค์ แนวต้านที่2อยู่ 1 บาท ผ่าน 1 บาทไปได้เนี่ย มองแถวนี้ครับ เกือบบาท 80เราก็ไล่แนวต้านมา บาท 57 และ บาท 28ก็ได้ ถ้าจะให้การตีถี่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะถี่มากไปนะครับ มันอยู่ที่ว่าคนแบบชอบละเอียดขนาดไหนอะไรเงี้ย สรุปแผน SAM ครับ ก่อนที่จะคุณจะเข้าเนี่ย หรือคุณมีอยู่เนี่ย คุณสรุปให้ได้ก่อน ว่าตอนนี้หุ้นตัวนี้มันดีไม่ดี พื้นฐานเป็นยังไง งบกำไรไหม งบทรงๆไหมหนี้เยอะไหมนะครับ สินทรัพย์เป็นยังไงนะครับ มีปันผลหรือเปล่านะครับ ถ้ามีปันผลเนี่ยนักลงทุน VI เขาชอบครับ เขาจะสะสมแล้วเขาจะได้ตังค์ทุกเดือน เอ้ย ได้ตังค์ทุกปีทุกปี ปีหนึ่งเผลอๆบางตัวให้2ครั้งนะครับ สรุปแผน SAM ครับ แนวรับ 75 สตางค์ แนวรับ 67 สตางค์ และ 57 สตางค์ เอาตรงๆแนวรับสุดท้าย 57 สตางค์ก็ไม่ควรหลุดอะนะครับ เพราะว่าอีกแค่ 10 ตังค์ก็ถึงเส้น 200 วันละ 47 สตางค์มันไม่ควรหลุดลงไปนะครับ แนวต้านถ้าผ่านกลับไปได้ 85 สตางค์และ 1 บาท ถ้าผ่าน 1 บาทไปได้ลุ้นไปบาท 80 เลยครับนะครับ ตามขั้นนี้เลย 1 บาท บาท 30 บาท 60 บาท 80 ประมาณนี้ครับ เพราะหุ้นพวกนี้ หุ้นราคาพวกนี้นะ ถ้าวอลลุ่มมาหนักๆเนี่ย โห ไม่เกิน 3 เดือนวิ่งถึงแป๊บเดียวเลย แล้วก็จบรอบ แล้วก็ย่อมาใหม่นะครับ เราก็ต้องดูประมาณนี้ด้วยนะครับ แต่กรอบใหญ่ๆ ลืมไปยังตะกี้ กรอบใหญ่ๆเนี่ย กรอบใหญ่ๆเขาอยู่3บาท76 สตางค์ครับ อันนี้ต้องดูพื้นฐานหุ้นละ ต้องดูพื้นฐานหุ้นแล้วว่าหุ้นว่าจะขึ้นไหวไหมนะครับ แผน